วันนี้หวานจะมาทำเมนูไอซ์มอคค่านะคะใครๆก็ทำได้จากเครื่องกรองน้ำ
เป็นเครื่องดื่มที่
Coway รุ่นใหม่ล่าสุดรุ่น MY ICE ครั้งแรกเลยนะคะ
นั่นเอง
ที่เครื่องกรองน้ำเนี่ยสามารถทำน้ำแข็งและน้ำดื่มได้จบในเครื่องเดียวเลยคือวางตรงไหนก็สวยมาค่ะมาทำเครื่องดื่มกันหวานจะกดน้ำร้อนมาชงกาแฟจริงๆเขาทำได้ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นและน้ำอุณหภูมิห้องเลย
ครบ มา
ที่สำคัญตัวนี้สามารถกำหนดปริมาณน้ำที่ต้องการได้ด้วยนะคะ หวานไม่ต้องเสียเวลาตวงเลยค่ะ แค่กดปุ่มเดียวสะดวกมาก ดูสีได้น้ำแข็งแบบใสกิ๊กเลย คือต้องบอกว่าน้ำแข็งที่ได้เนี่ยก็ผ่านการกรองด้วยระบบกรอง RO 6 ขั้นตอน ผ่านการฆ่าเชื้อด้วย UV อีกทีนึงแบบมั่นใจได้ถึงความสะอาดคูณ
คือ
2 ไปเลยนะคะ ใส่นมบีบวิปปิ้งครีม แล้วก็ตกแต่งด้วยมัชเมลโล่และผงโกโก้เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ก็เหมาะกับคนที่อยู่บ้านชิลๆอยากจะทำ homecafe เก๋ๆแถมก็ทำง่ายมากด้วยนะคะ เพราะว่ามีเครื่องกรองน้ำ Coway ก็ครบการบริการแบบเป็นเลิศคือหมดห่วงเรื่องการจำวันเปลี่ยนไส้กรองไปได้เลยนะคะ
จบเลย
เพราะว่า
Coway เขาทำให้หมด
ไม่ว่าจะตรวจเช็คเครื่องทุก 2 เดือน แล้วก็เปลี่ยนไส้กรองให้ทุก 4 เดือนสบายมาก เป็นเครื่องกรองน้ำที่ควรมีจริง ๆ นะคะ